นี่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 ให้กินไหมนะมานี่ เอาไม่ใช่เช็ดหน้า มานี่ก่อน เปา มานี่เปาไม่ได้กินเหรอเอ้ยมันนี่ไง มันนี่ไงเงี้ยวเงี้ยวโอ้ยอิ่มแล้วเหรอ นั่นเช็ดหน้า มันเช็ดหน้าเลยตอนนี้แล้ว แต่ถ้ามีเอ็กเอนั่นน่ะนะ
ยาเหล็ก
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตมามามานี่ เปา เปามานี่มานี่ มานี่ มาหามี่ไม่เอาเช็ดหน้าแล้วมานี่มานี่มานี่เร็วๆเฮ้ย มาเปามามามา
ยกขา
ไม่วันนี้มันไม่อยากขึ้นเอาไว้ก่อนละกัน มามาหามี่มามากินบนนี้ เร็วขึ้นมาต้องเป็นขนมช็อกโกแลตแต่มันถึงขึ้นมาแล้วไม่เอาแล้ว